ปากกาก่อนสักแป๊บหนึ่ง จากผู้ใดค่ะ จากใครต้องมีน้ำสายา
ผมชื่อจินครับ
คนใส่
จากอุบลครับ
อุบลจินอุบลอาจารย์จินเลยบ่
โอ้ยบ่ต้องปานทันนะครับเดี๋ยวให้เลขมันเข้าก่อน
<laughs> จินจอจานสระอีนอหนูนี่บ่
ครับ
กินนี่หยังกินดาบ่
อ่า
<laughs> บ่ซื้อผู้ชายคือจังจอจานนอหนูสันดอก
ครับ
อ่ะเอา
อันสูตรหนึ่งครับ
ค่ะไม่มีสองสูตรมันบ่
ครับประกบกันนะครับ
สูตร อ๋อสูตรหนึ่งนะเอา
วิ่ง หนึ่งกับสามครับ
วิ่ง หนึ่ง กับสามป่ะบนหรือล่าง
ครับ
บน
ล่างมาได้ล่างบนครับ
ล่างบนเนาะ
ครับ ครับสูตรสองครับ
โอเค สูตรสอง
ไม่ดี
สูตรสอง
ครับ
ตัวใดวิ่ง วิ่ง
ตรงนี้เป็นอันสูตรสองเป็นเลขประกบนะครับ 457ครับ
เป็น สี่ ห้าเจ็ดโอ้เอาสูตรหนึ่งกับสูตรสองมาประกบกันบ่
ครับครับ
ว่าแม่นเลขวิ่งมันบ่ โอ้ย ไม่ตียุ่งกับว่าตายมั้ง ค่ะเอา
มันจับคู่นะครับมัน
ค่ะ
14ครับ
หนึ่งสี่ค่ะ
15ครับ
หนึ่งห้าค่ะ
17ครับ
หนึ่งเจ็ดค่ะ
กับ37ครับ
สามเจ็ดค่ะ
47ครับ
สี่เจ็ดค่ะ
ครับก็ แค่นี้แหละครับ
นี่หาตัวนี้บ่
ครับครับ
ไปได้ทั้งบนล่าง
ครับเผลอๆมาทั้งบนทั้งล่างครับเนี่ย
แม่นบ่งวดก่อนได้ตัวใด
งวด
งวดก่อนได้ตัวใด
ก่อนไป50ครับ
งวดก่อนได้หาศูนย์เฮ็ดจักตัวมีตัวใดแน่งวดก่อน
มันเด่น งวดของผมเด่นหาครับ
เด่นหา เด่นหากับหยังงวดก่อน
ครับ เลขประกบ11003เนี่ยแหละครับมันจำหมด
อืม แล้วมันออกตรงๆเลยบ่
ก่อน ผมจะเอาเลขกันคำนวณ450มาจับประกบแล้วเฮ็ดเป็นเลขเด่นนะครับ
อ๋อ มันเข้ากันคือได้เงินเลยแม่นบ่
ครับครับ
ถ้ามาเข้ากันก็มาวางตำแหน่งซื้อเลยแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
เน้นนะครับเนี่ยเน้น37 14กับ17ครับ
เน้น37 14กับตัวใดอีก
ครับ กับ17นะครับ
อ๋อเอา17นึงมาอีกบ่ บางหันดังเตลิดเพิด ไอ้ดัง สนั่นหวั่นไหว
แต่ว่าเน้นแต่ว่าเน้นสุดนะครับคือกัน37นะครับ
เป็นจุดคือ37ติ
ครับ
อ๋อ37ก็มากันคนละสูตรแปลกดีด้วยล่ะเนาะ
ครับ
บางเข้าเจ้าดังมา49 69กันหลาย
ดีแล้วนะครับผมยังอยากมันตรงกับเลขผม
เลย ก็ตรงกับเลขปู่อันนั้นอยู่ปู่ไชวานอยู่
ครับ แต่ว่า
ก็ถือว่าหน่อย
37เนี่ยครับเน้นแห้งครับ37
บ่ได้ลอกไผมาบ่ได้เบิ่งไผมา
บ่ครับคัน
เอาสองสามสูตรมาประกบกัน
ครับคันถือก็ว่าดีเดี๋ยวงวดหน้าเลขออกปุ๊บผมโทรบอกเลยครับ
คนสิได้ถามหาล่ะติโอ้ให้นั่นจักกัน มื้อแหน่ให้คำให้คิดดีๆ <laughs> คิดดีๆคำนวณดีๆออกมา สะก่อนจักมื้อก่อน
ครับ
เนาะ
แล้วก็เก่าคลิปด้วยครับล่ะ
อ้าวคือสิบ่ฟ้าวออกเขาออกจนสนั่นฟันฟื้นแล้ว
ว่าอย่างนี้ครับไปนะครับครับ
ฮะ
เจ๊แดงซื้อเอาโลดครับ
เอา
อยากได้เงิน อันนี้นี่นะครับถือแท้ครับ
โท รมาบอกเฮ็ดหยังซั่นบ่อยากให้ ออกคลิป
การ ล่วงเบิ่งปลามันหัวทุกมันเป็นอาถรรพ์คือเขาว่าบ่
โอ้ยงวดก่อนถูกถ้างวดนี้บ่เป็นงวดแรกงวดหน้าสิเป็นงวดสองได้จั่งใด ก็ลองหรือบ่มั่นใจเลขเจ้าของบ่
ผมก็มั่นใจอยู่ครับแต่มัน
มั่นใจคือบ่อยากให้ออก ฮะ เจ้าสิอายหยังบ่มีคนรู้จักเจ้าดอก
ก็จักจังได
<laughs> บ่มีคนรู้จักดอก ไทบ้านเจ้าเบิ่งเจ๊แดงอยู่บ่ หือ เบิ่งเจ๊แดงพอ10คนอยู่บ่บ้านเจ้านั่นน่ะ เอ้ยได้ยินแต่เสียง สิไปสนใจคำคนหยังของเฮามันแน่อยู่แล้วเจ้าสิค่าย้านหยังเจ้าย้านจังซี่แหล้วมันบ่ถูกเลข หลายจักเที่ย บ่มั่นใจเจ้าของปล่อยลงแหม คันบ่ถูกงวดนี้ ก็เซาตั่วแม่นบ่ล่ะคันมั่นใจว่าเลขเจ้าของถูกเอางวดนี้งวดแรกงวดสองงวดสามงวดสี่ต้องตามมาอยู่แล้ว สิไปแค่หยังเลขเฮาถูกอยู่แหม เออเจ้าย้านหยัง เขาเจ้าเบิ่งเจ๊แดงพอ10คนอยู่บ่บ้านเจ้านั่นน่ะ ฮะย่านหยังย่านหยังถามก่อน ฮะย่านมันบ่ถูก ย่านคนด่า
ผมก็มั่นใจตัวเลขผมอยู่ครับนะ
ฮะ มั่นใจตัวเลขบ่ต้องย่านดอก บ่ต้องย่านดอก บ่ต้องสนใจคำคนเลขเฮาถูกซื่อ แม่นแม่นนั่นให้ถูกงวดนี้งวดหน้าบ่ถูกก็บ่ต้องสนใจเฮาให้เรื่อยๆมั่นใจว่า
มันเบิดแล้วก็จังว่า
เอา2-3หมื่น2-3งวดก็จัง คันบ่ให้ติดต่อกัน3งวดนี่จังน่าอายข้าเจ้านั่นน่ะให้เจ๊แดง3 4 5งวดแล้วยังบ่ถูกจักเที่ยก็ยังให้มาอยู่เอา อย่างคนโคราชคนก็บ่ให้ถูกมา3-4งวดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาเข้าเพิ่นก็ยังบ่สนใจคำคน จังพ่อพรหลวงพ่อพรมันก็บ่ถูก4-5งวดเลยเด้เพิ่นก็ยังเฮ็ดสูตรหวยของเพิ่นไปเรื่อยๆสักวันมันก็ต้องเข้านะ บ่ต้องสนใจคนว่าดอก มั่นใจตัวเองโลด เข้าใจบ่
ครับครับ
<laughs> เนาะ แค่แบ่งปัน เดี๋ยวมันถูกมา FC สิได้ถามหา คันเจ้าเฮ็ดถูก3-4งวดอัน FC เฮาก็สิมีน้ำใจให้เป็นรางวัลให้เป็นของขวัญนี่คือเก่า แม่นบ่ล่ะ โอ้มั่นใจเจ้าของก็บ่ต้องย้านเลย เข้าใจยัง <laughs> ฮะสิย้านเมียว่าบ่ <laughs> ตกลงว่าให้ออกบ่เจ๊แดงออกแล้วเด้นี่ <laughs> อายเจ้าของบ่ เอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งเจ้าของเบิ่งคันเจ้าของแน่งวดหน้าคนสิได้ถามหาอีก นะคะเนาะ เจ๊แดงก็ซื้อไว้แน่แล้วล่ะ14น่ะ37ก็ซื้อไว้แล้วเด้เนาะ โอเค เดี๋ยวตัวใดมาดังเข้ากันเข้ากันเจ๊แดงก็สิได้ซื้อไว้ เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่ให้เป็นแนวทาง
ครับครับครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
กล้ากล้าย่านหยัง <laughs> เนาะ อย่าย่านแม่ เกิดเป็นคนมานั่นนะ
เฮ็ดหยังมีแต่ย้าน
อย่ากลัวไม่ต้องกลัว
เอ้าไปบอกลูกข่อยมึงอันนั้นถ่ายลงคลิปมึงก็เว้าให้มันมีอันนั้นได้ไหม
ทำอะไรไม่ต้องกลัวหรอกเราต้องกล้าบ่กล้า
เออ เออ
กล้าที่แสดงออกกล้าที่จะ ทำงานกล้าที่จะลงมือกล้าที่จะลงมือเฮ็ดอยากทำอะไรลงมือเฮ็ดลงมือทำเลยค่ะเนาะนี่ก็คือข้อมูลของคุณจินอุบล เนาะค่ะคันว่าเจ้าของแน่บ่ต้องกลัวอีหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยอยากจะแบ่งปันบ่ให้เจ๊แดงคนเดียว เจ๊แดงนะคนให้เป็น10คนเป็น20คน100คนแต่ละงวดละงวดนั่นนะที่ส่งเข้ามาในเฟซส่งเข้ามาในอัน Messenger ส่งเข้ามาใน LINE มันบ่แม่นแต่คุณคนเดียวมันเป็น30คนเจ๊แดงสิจักสิเชื่อความไผนี่นะให้ FC ฟังนำกันโลดว่าไผสิเข้าไผสิอยู่งวดหน้าเขาสิได้ตามถูกเนาะค่ะถ้างวด1งวด2งวด3ถูกงวด4งวด5ถูกนี่โอ้เฮาก็โด่งดังผู้มีความภูมิอกภูมิใจที่ตัวเลขเราถูกเนาะค่ะได้แบ่งปัน FC ผู้อยู่ทางบ้านได้แบ่งปันคนให้ถูกนำเฮาก็ได้บุญคืออิ่มอกอิ่มใจยิ้มออกล่ะเขาได้เงินนำอันนี้เลขเขาถูกเนาะเขาจะได้ถูกกันทั่วหน้านี่ก็เป็นคือความสุขของเฮาคือได้บุญล้วนๆค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยเนาะถูกหวยเอาไปเบิ่งเลขก่อน นี่แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมั่นใจ37น้ำหนักหลายกว่าหมู่เป็นได้ทั้งบนล่างเนาะ สูตร1 1กับ3สูตร2 4 5 6มาประกบ ได้14 15 17 37เพิ่นคือให้47คือว่าให้37 35 34จังซี่ล่ะ เพิ่นให้37แล้วเพิ่นมาให้47อ๋อ เพิ่นเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มา มาฮอดตัวนี้47เนาะที่จะความเป็นไปได้ สูตรนี้บ่มีเก่าค่ะท่านผู้ชมเอา ถ้าเลขมาเก่านี่ก็คือถูกหลายสำนักถ้าเลขบ่มาเก่านี่ มันก็สิเข้าขาเพิ่นก็37ตรงกับปู่ชัยวานอยู่เอาพิจารณาเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะคุณจินอุบลนะคะจำซื้อไว้สิถือบ่ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ